대박 나시고 꺾이야!
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเบญจวรรณสุทธิสน กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เอ็กซะสิบยกกำลังสิบแปด เพตะสิบยกกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จิกะสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสาม เฮกโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบ เดซิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิสิบยกกำลังลบสาม ไมโครสิบยกกำลังลบหก นาโนสิบยกกำลังลบเก้า พิโคสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't